สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมากินอันนี้กันนะคะ เราทำตั้งแต่เมื่อวานแล้ว <laughs> คือกิน เรามีสามอันนะคะ กินไป เรามีสี่อัน กินไปสามอัน เหลืออันเดียว อันนี้เป็นกุ้งเรากินหางกุ้งไปแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไข่กุ้งนะคะ แต่เราเอามาเทไว้ มันอร่อยมากเลยอะ เนี่ย ถ้าเราทำแบบนี้ มันจะกินได้นิดเดียวแต่ว่า ถ้าเรากินแบบนี้ มันจะได้กินเยอะนะทุกคน <laughs> เราลองมากินกัน อันนี้เราผสมสีเหลืองกับสีแดง เรา ทิ้งซอง เราทิ้งซองไปแล้วนะคะ นี่ มากินกัน มันก็ ก็รสชาติแบบ บอกไม่ถูก นี่ค่ะ อันนี้เราเอามาทำลายกุ้งแต่ว่า ทำไม่เหมือนเพราะว่ามันต้องทำเส้นเล็กมากนะคะ แล้วก็ไม่พิมพ์มันแบบเล็กมากอะทุกคน นี่ นี่จิ้มเรียบร้อย เปรี้ยวๆ มันเล็กๆมันจะเปรี้ยวๆนะคะ เปรี้ยว อันนี้ก็เปรี้ยว แล้วเหลือส่วนหางแค่นี้ ไม่รู้เหลือทำไม ส่วนหางมันอร่อย ตรงเนี้ยอร่อยมาก ตรงสีดำก็อร่อย เราทำตรงสีดำไปแล้วนะทุกคน สีดำมันจะซ่าๆ อันนี้เหมือนโคล่าอัดเม็ด ก็เหมือนอยู่นะทุกคน กินกัน จัง กินเปล่าๆมันเลี่ยน ปึ๊บปึ๊บ ถ้ากินแบบนี้เราไม่เคยกินแบบนี้เลยนะ โอ้โห ข้าวกับ ไข่กุ้ง อันนี้เป็น ขนมนะคะ ไม่ใช่ของจริง ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะ นี่ แมลงอะ <laughs> แมลงไต่กล้องอะทุกคน วัน ลองดูแล้ว ทุกคน ลงข้างล่าง มันไม่มาแต่แล้ว เนี่ย ชอบให้เหลือแบบนี้มากเลย อร่อยอ่ะ อร่อย อืมนี่สีส้มเลย อร่อยมากทุกคน สีส้มเลยอ่ะ นี่ค่ะ นี่นะ ไม่ลงอ่ะ <laughs> มันติดน้ำลาย เดี๋ยวเรามานะ ป่ะไปหยิบ กระดาษทิชชู่กันค่ะ ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมา เช็ดนี่นะคะ นี่ เอาไปทิ้งค่ะทุกคน แตะ มาเยี่ยว วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ กดไปที่ทั้งหมดแล้วก็ จะได้ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราอัปโหลดมานะคะ บ๊ายบาย